สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับแต่แน่ตัวนี้นะครับมันเป็นทุ่นลอยน้ำนะมันเป็นทุ่นลอยน้ำนะครับสำหรับ กล้อง Action Cam นะครับใช้ได้กับกล้อง Action Cam ทุกรุ่นนะครับผมมันจะเป็นทุ่นลอยน้ำ ที่ มีลักษณะที่มัน เบานะครับแล้วก็พอเราใส่กล้อง Action Cam แล้วพอถ้าเกิดว่ามันหลุดมือขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ทุ่นลอยน้ำพวกนี้นะครับจมน้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปดำน้ำไปว่ายน้ำนะครับแล้วต้องการถ่ายภาพใต้น้ำแล้วนะครับไม่มีทุ่นลอยน้ำไปหาซื้อมานะครับเดี๋ยวหน้าร้อนแล้วไปเที่ยวทะเลไปดำน้ำจะได้ถ่ายรูปสวยๆมาโดยที่ไม่ต้องห่วงว่ากล้อง Action Cam ของเรานั้นจะจมน้ำนะครับก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันนะครับไปดูขั้นตอนการแกะกล่องไปดูราคาแล้วก็เดี๋ยวจะไปทดสอบการใช้งานจริงให้ดูนะครับผมก็ตามไหมครับ
OHMSHOWstudio.
มาแกะดูกันนะครับ ว่าแพ็กเกจจัดส่งมาเป็นยังไงบ้างโหแกะซองเฉือนไปโดนถุงมันเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับตัวจริงเป็นแบบนี้เลยนะครับหมอไม่ต้องไปใช้ตัวล็อกตัวนี้ด้วยนะครับเอาตัวกล้อง Action Cam ของเรานะครับมาใส่แล้วก็สามารถที่จะไขน็อตตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับดีสะดวกดีนะครับ เนี่ยเบามากเลยนะครับรู้สึกเบามากนะครับมีตัวเชือกมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องคล้องกับตัวนี้นะครับ มีเชือกคล้องข้อมือมาให้ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เบานะครับเบาดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองใช้ดูนะครับเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันสะดวกไหมเนี่ยไอตัวตรงนี้เขาเป็นโฟมนะ ไม่ได้เป็นยางนะครับเป็นโฟมนิ่มๆนะเป็นโฟมนิ่มๆนะครับเหมือนโฟม PE อะอะไรประมาณนี้นะครับเป็นโฟมนิ่มๆนี่ตรงตูดตรงนี้ไขออกได้ด้วยนะครับ ไขออกได้แบบนี้ใส่อะไรไปด้วยเหรอให้จะได้ใส่ของได้เหรอนะครับ <laughs> เป็นเกลียวแบบนี้นะครับใส่อาจจะใส่ของได้นิดหน่อยนะ แล้วก็ปิดให้แน่นแบบนี้นะครับ โอเคไปทดสอบกันนะครับ
รีวิว เดี๋ยวจะรีวิวนะครับ ทุ่นลอยน้ำนะ ราคาไม่ถึง100นะครับ เป็นแบบนี้นะ ใส่ action cam เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลองโยนลงไปดูซิว่ามันจะจมไหมนะครับ ไปเลย เดี๋ยวปล่อยไว้ดูซิปล่อยให้มันลอยน้ำลอยน้ำได้นะครับ โอเค